แหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือว่าบ่อจิ๋วมีกระจายอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย โดยเกษตรกรได้รับการสนับสนุนบ่อจิ๋วจากกรมพัฒนาที่ดิน ได้ดำเนินการจัดทำโครงการขุดสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร เพื่อเป็นการบรรเทาสภาพปัญหาภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำ และเพิ่มประสิทธิภาพ การเก็บกักน้ำในพื้นที่ทำการเกษตร กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินแต่ละจังหวัดจะลงพื้นที่ตรวจสอบความเหมาะสมของพื้นที่ขุดสระน้ำและความพร้อมของเกษตรกร จะเห็นได้จากสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์และสถานีพัฒนาที่ดินพิจิตรที่เกษตรกรในพื้นที่มีความสนใจในโครงการ ต่อยอดไปสู่การใช้น้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรจะใช้ประโยชน์จากบ่อจิ๋วได้อย่างต่อเนื่อง คุ้มค่าและยาวนาน ใช้พื้นที่ว่างริมบ่อ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
สำหรับประโยชน์ของบ่อจิ๋วที่เพชรบูรณ์เนี่ย เป็นเป็นการตอบโจทย์ของ การขาดแคลนน้ำของพี่น้องเกษตรกรได้ดีนะครับสำหรับโครงการ บ่อน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานเนี่ยนะครับหลังจากที่พี่น้อง ยื่นใบสมัครแล้วนะครับเจ้าหน้าที่แล้วเราก็จะรวบรวมรายชื่อนะครับแล้วก็ประสานกับหมอดินอาสาเครือข่ายของเราแล้วลงไป ประชุมชี้แจง แล้วก็ คัดเลือกนะครับ ตามตามหลักเกณฑ์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่อบ่อ บ่อน้ำในไร่นาของเราเนี่ยก็คือเงื่อนไขก็คือ ต้อง เป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับเกษตรกรต้องมีเอกสารสิทธิ์ ที่ดิน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วพี่น้องเกษตรกรต้องมีความพร้อม ที่จะเข้าร่วมโครงการแล้วก็มีเงินสมทบ สองพันห้าร้อย บาทต่อบ่อครับ
ครับก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดิน ก็ได้ไปประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้าน ตอนตอนประชุมประจำเดือนครับที่ ผู้ได้เกษตรกรที่สนใจจะขุดสระหมอดินก็แจ้งความประสงค์หรือ ส่งเอกสารได้ครับ ขั้นตอนก็ ผู้ที่สนใจก็นำทะเบียนบ้านบัตรประชาชน และก็สำเนาโฉนดที่ดินแล้วก็มากรอกใบคำขอแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินครับเมื่อมีการขุดสระเสร็จแล้วก็มีการทำสัญญาก็เสร็จก็ได้ส่งเงินสมทบให้กับเจ้าหน้าที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ
ขอบ่อจิ๋วตอน น้ำมันไม่พอทำนาครับมันแล้งก็เลย ไปหาหมอดินขอ ลงชื่อหมอดินให้ขอบ่อจิ๋วจากพัฒนาที่ดินก็ได้ทำทำขั้นตอนไปก็มาขุดปีหกสาม มันแล้งเนาะข้าวมันไม่มี น้ำไม่พอ ก็เลยขอบ่อมาทำน้ำเผื่อทำการเกษตรทำนามาแล้ง ถ้าน้ำไม่พอเหลือจากทำนาแล้วก็รดต้นไม้ แล้วก็ปล่อยปลาเลี้ยงปลาครับก็เอาน้ำผสมทำน้ำหมักที่ทำพดสองพดเจ็ด แล้วก็ทำปุ๋ยอะไรฮอร์โมนอะไรนี่ใส่ด้วย สามสี่อย่างครับ ก็ลดแล้วก็ฉีดมันจึงจะโตไวครับ รู้สึกดีครับดีมากมากเลยครับคือว่าดีมันก็จะได้มีน้ำไว้ตลอดปี เพราะว่าหน้าแล้งนี่มันไม่มีน้ำน้ำมันน้อยนะ ก็อาศัยน้ำหน้าแล้งทำการเกษตรลดต้นไม้ ปลูกผักกินบ้างอย่างนี้ครับ ก็หน้าทำนาเกิดมันแล้งก็อาศัย สูบใส่นาบ้างใส่ข้าวด้วย ครับ
รายได้ก็เพิ่มขึ้น ตอนไม่ไม่ไม่เป็นบ่อจิ๋วมันก็เป็นพื้นที่นาธรรมดา มันก็ไม่มีอะไร แต่แต่พอได้บ่อจิ๋วมาเราก็ได้มีน้ำเก็บ แล้วเราก็น้ำเราก็เพียงพอตลอดปี เราก็เอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ สูบน้ำใช้ข้าวเราก็สูบ แล้วก็มารดต้นไม้บริเวณนี้ ในตรงนี้ก็ประมาณสามไร่ เราก็ใช้น้ำจากบ่อนี้ ใช้เครื่องสูบเลย ใช้เครื่องสูบแล้วก็ ต้นไม้เราก็หลากหลาย กล้วยนี่ก็ตกสามร้อยกว่ากอละ อย่างกล้วยนะมะพร้าวเรามีเจ็ดสิบต้น ส้มโอ น้อยนา มะขาม มะขามเทศ แล้วก็ฝรั่งพวกมะยงชิดพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็มะละกอเป็นพืช อายุสั้น แล้วเราก็ปลูกผักผสมผสาน คุ้มมาก คุ้มมากกับการที่เรารอคอยตรงนี้ แล้วมันมีผลประโยชน์เยอะ การการได้มามันก็เยอะมากเลย แล้วมันมันมันฟื้นฟูให้เราได้ได้มีตรงนี้ขึ้นมาเราก็ดีใจเนาะ ดีใจมากเลยที่ได้มาตรงนี้
อีกหนึ่งต้นแบบการใช้ประโยชน์ของการใช้น้ำจากบ่อจิ๋วของกรมพัฒนาที่ดิน คือสถานีพัฒนาที่ดินพิจิตร ส่งเสริมเกษตรกรอย่างครบวงจรในการใช้ประโยชน์ เกษตรกรสามารถเลี้ยงปลาที่สร้างรายได้เสริมให้เกษตรกรอย่างล้นหลาม ที่ไม่เพียงแต่มีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี เกษตรกรยังปลูกพืชไร่นาสวนผสมได้อย่างหลากหลาย
ครับสำหรับ โครงการ สระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานของ จังหวัดพิจิตรนะครับที่ดำเนินการโดยสถานีพัฒนาที่ดินพิจิตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับที่เรามีข้อมูลที่มีพิกัด จนถึงปีปัจจุบันนะครับ ก็ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน บ่อนะครับ ทั่วทั้งจังหวัด นะครับคือจริงๆนี้ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็มันมีหลายช่องทาง ก็มีอาจจะ ขอเข้ามาในระบบก็ได้นะระบบที่กรมทำระบบไว้นะครับขอผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ขอโดย การติดต่อหมอดินอาสา ติดต่อเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดิน หรือโทรติดต่อมาสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด นะครับ หลังจากที่สถานีพัฒนาที่ดิน ได้ดำเนินการ ขุดสระให้เกษตรกรแล้วก็ ก็เป็นนโยบายของ ของกรมนะครับที่ทางสถานีทางพื้นที่จะต้องเข้าไปส่งเสริมเกษตรกร ให้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
เราได้บ่อจิ๋วมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ พื้นที่แห่งนี้ก็คือจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็พื้นที่แห่งนี้เวลาตอนแล้งก็แล้งมาก เวลาตอนน้ำท่วมก็ท่วม แล้วเราก็เก็บน้ำไม่อยู่เลย เมื่อเรามีบ่อนี้มันก็ทำให้เรามีน้ำ แล้วก็มีอาชีพ ปัจจุบันเรามีบ่อจิ๋วเนี่ย บ่อจิ๋วเนี่ยทำให้เรามีน้ำเพื่อที่จะเอาไปลดสายพันธุ์อ้อย แล้วก็หญ้า เราก็สูบน้ำจากบ่อจิ๋วเพื่อไปลดอ้อย พันธุ์อ้อยของเราทำให้เรามีโอกาสที่จะสามารถที่จะปลูกพืช แล้วก็มีรายได้เข้ากับชุมชนของเรา แล้วก็เป็น ที่เรียนรู้เป็นบ่อต้นแบบให้ชาวบ้านได้มาดูว่าการยอมสูญเสียพื้นที่ บางส่วน แต่เรากลับได้น้ำ เพราะว่าน้ำคือ น้ำคือชีวิต เมื่อมีน้ำก็สามารถที่จะ มีอาชีพ
ก็รู้สึก ดีใจและภูมิใจครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ เพราะว่าโครงการแบบนี้ มันมันมันช่วย ช่วยเกษตรกรได้จริงๆ สำหรับในพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานอะไรเงี้ย ในพื้นที่ที่แบบประสบปัญหาเรื่อง น้ำแล้งน้ำน้ำมากอะไรเงี้ยน้ำมากอาจจะช่วยเก็บน้ำน้ำแล้งก็ช่วย ก็ช่วยเก็บน้ำได้เหมือนกันน้ำแล้งก็เก็บน้ำจากหน้าน้ำมากเอาไว้ใช้หน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยได้เยอะเลย ครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยครับสำหรับกรมพัฒนาที่ดิน เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆแล้วก็โครงการนี้ก็อยากให้อยู่ต่อไปจน จนแบบเกษตรกรอยู่ได้เลย เพราะว่าทุกมันก็น่าจะมีหลายๆแหล่ง ที่ยังต้องการอยู่ครับอยากให้มีอย่างนี้ต่อไปก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยครับสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้ครับ
นับเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินที่สามารถส่งเสริมเกษตรกรให้เป็นต้นแบบการใช้ประโยชน์แหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน สามารถบอกต่อองค์ความรู้ต่างๆ เผยแพร่สู่เพื่อนเกษตรกรด้วยกันในการเข้าร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน ให้เกิดความร่วมมือในการทำการเกษตร และการใช้น้ำที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะน้ำคือต้นทุนในการทำเกษตร เพื่อก้าวสู่การเป็นเกษตรกรที่ยืนหยัดด้วยตนเองได้อย่างมีความสุข